นทีร้อยเล่ห์ตอนที่สิบ จังหวะที่พลาดตกลงไปในหลุมพราง โอ๊ย จะทำยังไงดีเนี่ย เจ้าของใบหน้าสวยเดินไปเดินมาอยู่ภายในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆของเธอ ราวกับหนูติดจั่น หลังจากเธอครุ่นคิดไม่ตกเรื่องคุณโปที่ทำให้เธอรู้สึกไปไม่เป็นมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ทั้งเรื่องที่บอกว่าจะมารับในตอนเช้า หรือว่าเรื่องดอกไม้ที่เธอชอบบอสเล็กจะรู้บ้างไหมเนี่ยว่าคนที่ไม่ชอบกันคงไม่จำเป็นต้องมาแคร์หรือใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้เลย แถมในสถานการณ์ตอนนั้นเธอก็ตกใจจนไม่รู้จะตอบรับอะไรออกไปดี ถึงได้รีบเปิดประตูก้าวลงจากรถด้วยความรีบร้อนและหนีขึ้นมาตั้งหลักบนห้องด้วยใจที่ประหม่าสั่นไหว แต่ชลดามั่นใจว่าเธอไม่ได้ใจสั่นให้คุณโปแบบที่เพื่อนสนิทของเธอบอก อาการชอบใครสักคนให้ฟังเป็นตัวอย่างหรอกนะ แต่เธอแค่ใจสั่นกับเรื่องที่คาดไม่ถึง โดยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะมาไม้ไหนมากกว่า จะสายแล้วด้วย ถ้าไม่รีบออกไปคงไปทำงานสายแน่ ชลดาจ้องมองสีหน้าหนักใจของตัวเองที่สะท้อนอยู่ในบานกระจกใกล้ประตูห้อง ก่อนจะส่ายศีรษะเบาๆ เพื่อไล่ความคิดฟุ้งซ่านที่เธออาจจะกังวลไปเองก็ได้ บางทีเมื่อคืนนี้คนเป็นเจ้านายอาจจะพูดไปแบบนั้นให้เธอหลงเชื่อ แต่เช้าวันนี้อาจจะไม่มีวี่แววของบอสเล็กหรือดอกทิวลิปสีชมพูก็ได้ ไม่รู้ด้วยแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด หลังจากรวบรวมสติที่ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมาได้ ชลดาก็ก้าวเข้าลิฟต์ที่เธอกดเรียกลงไปยังชั้นล่าง และเงยหน้าจ้องมองตัวเลขที่เปลี่ยนไปตามชั้นต่างๆจนกระทั่งมาถึงชั้นล่างที่เป็นปลายทาง ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดออก เธอก็เจอหน้าคนที่ไม่พร้อมเจอกันที่สุดในเวลานี้เลย คุณชลดา เป็นเรื่องจริงสินะ ที่เช้าวันนี้คุณนโปมารับเธอไปทำงาน พร้อมกับช่อทิวลิปสีชมพู ที่บอกไว้ว่าเจ้าตัวจะไปเลือกมาให้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่เรื่องที่เธอคิดไปเอง และไม่ใช่สถานการณ์ที่เธอจะหลีกเลี่ยงหรือวิ่งหนีไปหลบได้ เพราะเราสองคนมาเผชิญหน้ากันแล้ว ฉันนึกว่าคุณออกไปทำงานแล้ว บอสเล็กมันนั่งรอนานแล้วเหรอคะ ประมาณยี่สิบนาทีได้ วันนี้ฉันมาช้าไปหน่อย เพราะไปแวะร้านดอกไม้ก่อน ฉันไม่คิดว่าคนอย่างบอสเล็กจะยอมเสียเวลาไปทำเรื่องไร้สาระ ช่วยรับไว้นะ คุณชลดา ความจริงเธอก็ตั้งใจจะปฏิเสธน้ำใจและไม่รับช่อดอกทิวลิปสีชมพูหวานจากคุณอโปนะ แต่เพราะชลดาคิดว่าเธอไม่อยากเป็นจุดเด่นในสายตาของคนที่ผ่านไปผ่านมาในคอนโดแห่งนี้ เกิดคนตีความสถานการณ์ไปผิดๆคิดว่าเธอกับคุณอโปเป็นคู่รักที่มาสวีทหวานงอนงอกัน เดี๋ยวเราสองคนก็จะเสียหายด้วยกันทั้งคู่ ถึงได้ยอมรับดอกไม้มาอย่างเสียไม่ได้เพื่อตัดปัญหา ขอบคุณค่ะ แต่ทีหลังบอสเล็กไม่ต้องซื้อดอกไม้มาให้ฉันแล้วนะคะ คุณไม่ชอบหรอ หรือฉันเลือกได้ไม่ดี เปล่าค่ะ ดอกไม้ก็สวยดี แต่ฉันแค่คิดว่ามันเป็นเรื่องสิ้นเปลือง ปกติคุณพริมเป็นคนจัดการเรื่องกระเช้า หรือดอกไม้แทนคำขอบคุณให้ลูกค้า ฉันเพิ่งเคยไปซื้อที่ร้านดอกไม้ด้วยตัวเอง เลยกังวลว่าจะเลือกมาไม่ถูกใจผู้รับ ก็ถูกใจผู้รับอย่างเธอหยุดนิดหน่อยแหละ แล้วก็ดีใจด้วยที่ผู้ให้ใส่ใจในการเลือกของขวัญ แต่จะไม่บอกให้บอสเล็กได้ใจ หรือคิดว่าเธอเป็นคนที่ใจอ่อนง่ายๆ เพียงแค่ดอกไม้ช่อเดียวก็ซื้อใจกันได้แล้วอะไรทำนองนั้น เพราะถึงยังไงบอสเล็กก็ไม่ได้ชอบเธอ เธอก็ไม่ได้ชอบเขา นั่นแปลว่าเราสองคนไม่ได้ชอบกัน อีกฝ่ายก็ไม่ควรขยันทำอะไรที่ดูพิเศษเกินไปให้เธอคิดมาก คิดเยอะ หรือคิดเข้าข้างตัวเองไปไกลแบบเป็นตุเป็นตะ บอสเล็ก แล้วดอกไม้ไม่มีถุงใส่เหรอคะ ฉันไม่ได้ขอมาจากที่ร้าน อโปตอบรับเมื่อเห็นคนข้างกายเอ่ยถาม และกวาดสายตามองหาถุงใส่ดอกไม้ภายในรถของเธอ หลังจากเธอพาชลดาออกมาจากคอนโดแล้ว และกำลังมุ่งหน้าไปที่โรงแรมวาทินกรุ๊ปก่อนจะไปทำงานสาย ตอนได้ช่อทิวลิปสีชมพูที่เธอไปเลือกแต่ละดอกมาให้เจ้าของร้านจัดช่อ อโปก็วางไว้ตรงเบาะข้างคนขับ ตอนนี้พอส่งให้ถึงมือผู้รับแล้ว ก็ถูกย้ายไปอยู่บนตักของผู้ช่วยเลขา แล้วฉันจะถือดอกไม้ขึ้นไปโดยไม่ให้คนอื่นเห็นได้ยังไงล่ะ ทำไมคุณชลดาถึงไม่อยากให้คนอื่นเห็น บอสเล็กลืมไปแล้วเหรอคะว่าที่โรงแรมมีประเด็นอะไรอยู่ หรืออยากให้คนอื่นเข้าใจผิดเรื่องบอสเล็กกับฉันอีก ที่จู่ๆฉันก็มาทำงานพร้อมกับบอสเล็ก แถมยังมีดอกไม้มาด้วย ฉันเคยบอกคุณว่าไม่ได้แคร์เรื่องข่าวลือแล้ว ค่ะ ก็บอสเล็กลอยตัวอยู่แล้วนี่ วันนั้นต่อหน้าคุณอาจิมา บอสเล็กบอกต่อหน้าทุกคนแล้วว่าไม่ได้เป็นอะไรกับฉัน ถ้าคนที่โรงแรมจะเข้าใจผิดก็คงเข้าใจผิดฉันคนเดียวนี่แหละค่ะ ไม่ใช่บอสเล็กหรอก ผู้บริหารสาวเหลือบมองชลดาที่ดูใส่อารมณ์กับหัวข้อที่สนทนากันอยู่ในตอนนี้ และเธอก็พอจะจับจากน้ำเสียงและการแสดงออกที่ดูไม่พอใจ ซึ่งสถานการณ์ภายในรถตอนนี้มันก็ทำให้เธอจับสังเกตได้ แต่จะแน่ใจก็ต่อเมื่อได้ถามออกไปเพิ่มเติม สรุปว่าเป็นเรื่องนี้เอง คะ เรื่องที่ทำให้คุณชลดาไม่พอใจฉันมาหลายวัน ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่พอใจบอสเล็กกับเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ยังไงคะ แค่บอสเล็กไม่ชอบฉัน ทำไมฉันต้องโกรธด้วย ฉันก็ไม่ชอบบอสเล็กเหมือนกัน ชลดากอดอกและวางมาดจริงจังกับเรื่องที่พูดออกไปอย่างชัดเจน ว่าถ้าอีกฝ่ายไม่ชอบเธอ เธอก็ไม่ได้ชอบเขา เรื่องแบบนี้ใครจะเอามาคิดมากคิดเยอะและงอนเป็นเด็กๆกันล่ะ ในเมื่อบอสเล็กเป็นผู้ใหญ่และเธอก็โตๆกันแล้ว เธอขอยืนยันเลยว่าไม่ได้งอนกับเรื่องไร้สาระแน่นอน แต่ถ้าน้อยใจนิดหน่อย มันก็มีบ้างแหละตามประสา ที่ฉันบอกน้องไปแบบนั้น เพราะไม่อยากให้ไฟมาเซ้าซี้คุณชลดา ไม่อยากให้คนอื่นๆในโรงแรมเข้าใจผิดในตัวคุณ บอสเล็กปกป้องตัวเองเถอะค่ะ จะได้ไม่ต้องมาหัวเสีย เอาเรื่องฉันเพราะข่าวลืออีก ความจริงข่าวลือทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉันไม่แคร์ ไม่เหมือนกับบอสเล็กที่แคร์มาก ในฐานะเจ้านาย ฉันก็อยากจะรับผิดชอบและปกป้องคุณจากข่าวลือที่ไม่เป็นความจริง ค่ะ บอสเล็ก ในฐานะลูกน้อง ฉันก็ซึ้งใจที่สุด แต่ถ้าคุณชลดาไม่พอใจหรือไม่ชอบใจ ฉันก็จะไม่ทำอีก เออ ต่อไปนี้ฉันจะทำทุกอย่างให้ชัดเจนมากขึ้นนะ บอสเล็กอย่ามาให้คำสัญญาอะไรไปเรื่อยเปื่อยเลย แล้วก็ไม่ต้องมายิ้มให้เธอด้วย เพราะบอสเล็กเนี่ยเหมาะกับหน้าตาไร้อารมณ์มากกว่า หรือไม่ก็มาจ้องเธอด้วยสายตาอาฆาตเหมือนเมื่อก่อนที่เธอรับมือได้ ดีกว่ามามองเธอด้วยสายตาที่ดูเปลี่ยนไป รู้แค่ว่ามันดูอ่อนโยนขึ้นซะจนเธอสบตาได้แค่ไม่กี่วิ ก็ต้องหลบแล้ว เธอถอยไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าขืนบอสเล็กยังก้าวเข้ามาใกล้อีกแค่ก้าวเดียว มีหวังเธอคงได้หล่นลงไปในหลุมพรางที่อยู่เบื้องหลัง แบบที่ไม่มีวันปีนขึ้นมาได้อีกเลย น้องลดา พี่นุชสวัสดีค่ะ แหม ช่วงนี้สวยขึ้นหรือเปล่า ดูสิ ยังไม่ทันวาเลนไทน์เลย น้องลดาก็ได้ช่อดอกไม้ด้วย ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะพี่นุช ชลดาตอบรับอย่างถ่อมตัว หลังจากเธอพยายามเดินหลบมุมมาเงียบๆคนเดียว ให้ไม่เป็นจุดเด่นหรือถูกทัก แต่ช่อดอกทิวลิปของบอสเล็กก็สร้างปัญหาให้เธอจนได้ นี่ถ้าไม่ติดว่าลงมาสายแล้ว เธอคงจะเอาขึ้นไปเก็บบนห้องก่อนออกมาทำงาน หรือไม่ก็อยากจะฝากไว้ในรถของบอสเล็ก ถ้าไม่กลัวว่ามันจะเหี่ยวแห้งไปซะก่อน ใครให้ดอกไม้มาจ๊ะ ลูกค้าหนุ่มๆแถวนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ลูกค้าเราเป็นใครกันนะ ตอนแรกพี่ก็อยากทายว่าเป็นบอสเล็กนะ แต่เขาก็พูดกันไปทั่วโรงแรมแล้วว่าเรื่องน้องลดากับบอสเล็กเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันไปเอง เห็นคนที่อยู่วันนั้นเล่าว่าได้ยินบอสเล็กพูดยืนยันเอง แปลว่าน้องลดากับบอสเล็กก็ไม่ได้เป็นอะไรกันสินะ ค่ะพี่นุชลดากับบอสเล็ก คุณชลดาสายหนึ่งนาทีก็คือสาย ทำไมป่านนี้ยังไม่ไปทำงานอีก เจ้าของใบหน้าสวยหันกลับไปหาคนเป็นเจ้านายที่ไม่รู้ว่าเดินตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังจากที่เธอขอให้คุณโปรอเธอสักห้านาที แล้วค่อยเดินตามลงมาจากรถ ให้คนอื่นเข้าใจว่าไม่ได้มาทำงานพร้อมกันให้เป็นประเด็นอีก แต่แทนที่บอสเล็กของวาทินกรุ๊ปจะเดินขึ้นลิฟต์ไปเลย ทำไมถึงได้เดินตามมาตรงที่เธอกำลังคุยกับพี่นุสราอยู่ บอสเล็ก ขอโทษค่ะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ จะว่าไปทิวลิปที่ฉันให้ก็เหมาะกับคุณชลดานะ เออ อะไรคือการที่คุณอโปมาพูดเรื่องช่อดอกไม้ที่ให้เธอต่อหน้าพี่นุสราแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แล้วก็เดินเลี่ยงไปจากตรงนี้แบบหน้าตาเฉย มาทิ้งระเบิดไว้แล้ว ทำไมไม่รู้ไม่ชี้แบบนี้ก็ได้หรอ เห็นไหมว่าตอนนี้พี่นุสราตาเป็นประกายวิบวับใส่เธอแค่ไหน แถมยังยิ้มมุมปากแบบที่เธอแก้ต่างอะไรคงไม่ทันแล้ว สร้างเรื่องอะไรไว้ก็กลับมารับผิดชอบร่วมกันเลยนะ บอสเล็ก แน่ใจนะว่าถ้าให้ฉันเป็นคนเลือกร้าน บอสเล็กจะกินได้ ฉันกินก๋วยเตี๋ยวหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ได้ ไม่ค่ะ แต่วันนี้ฉันไม่อยากกินทั้งสองอย่างที่บอสเล็กบอก หลังจากกลับมาปรับความเข้าใจกันได้แล้ว และคงไม่จำเป็นต้องเว้นระยะห่างอีกต่อไป มื้อเย็นหลังเลิกงานวันนี้ก็เลยอยากเป็นมื้อแรกในรอบหนึ่งสัปดาห์พอดี ที่เธอมีโอกาสมาทานข้าวกับคุณอโป โดยที่คนเป็นเจ้านายก็อนุมัติให้เธอเป็นคนเลือกร้าน ชลดาเลยตั้งใจจะแกล้งเลือกร้านเด็ดๆ เพื่อเป็นการเอาคืนอีกฝ่ายสักหน่อย ที่ปล่อยข่าวลือให้พี่นุสราเอาไปเมาต่อถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ คุณชลดาเลือกได้เลย งั้นเอาเป็นร้านนี้แล้วกันค่ะ อาโปจ้องมองคนข้างกายที่ตัดสินใจ และเดินนำเธอไปที่ร้านอาหารอีสาน ซึ่งแถวนี้มีร้านอาหารข้างทางหลายอย่าง ให้ได้เลือกรับประทาน และก็มีคนพลุกพล่านในช่วงเวลาหลังเลิกงาน ปกติแล้วเธอก็ไม่ค่อยมีโอกาสมาทานอาหารสตรีทฟู้ดสักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าถ้าเทียบกับร้านหรูๆ หรืออาหารโรงแรมแล้ว ผู้ช่วยเลขาของเธอจะชอบอาหารพวกนี้เป็นพิเศษ บอสเล็กกินส้มตำเป็นไหมคะ กินได้ แต่มันเผ็ดนะคะ ฉันจะสั่งมาแบบใส่พริกเยอะๆเลย ถ้าบอสเล็กกินไม่ได้ก็กลับไปกินข้าวที่บ้านกับบอสใหญ่แล้วค่ะ เดี๋ยวฉันกินเสร็จก็กลับคอนโดแล้ว ไม่บ่อยนักหรอกที่ลูกน้องอย่างเธอจะมีโอกาสขู่คนเป็นเจ้านาย ยิ่งเห็นคุณอโปเสียอาการไป เธอก็ยิ่งได้ใจใหญ่ เพราะรู้ว่าบอสเล็กไม่ชอบกินเผ็ด เธอก็เลยเอาพริกเผ็ดๆมานำเสนอเป็นมื้อเย็นขู่ซะเลย ไม่กลับ ฉันจะกินข้าวกับคุณชลดา บอสเล็กนี่ดูดูไปก็ร้านแบบที่บอสใหญ่บอกเลยค่ะ เป็นคนดื้อเงียบเหรอคะ ชลดาจ้องมองเจ้านายผู้ดื้อเงียบของเธอ ที่แสดงความรั้นด้วยการมานั่งโต๊ะที่นั่งว่างกับเธอ ก่อนแม่ค้าเจ้าของร้านส้มตำจะเข้ามารับออเดอร์ ซึ่งคุณอโปก็เปิดทางให้เธอเป็นคนสั่งอาหารมื้อเย็น ขอตำไทยสองจานค่ะ จานหนึ่งพริกสองเม็ด อีกจานไม่ใส่พริกเลยนะคะ แบบตำไทยเด็กเลย แล้วก็เอาคอหมูย่าง ต้มแซ่บเผ็ดน้อยกับข้าวเหนียวสองค่ะ ไหนคุณบอกว่าจะสั่งแบบเผ็ดๆให้ฉัน กลัวกินแล้วเผ็ดจนน้ำตาไหลค่ะ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นจะเข้าใจผิดว่าฉันหักอกบอสเล็ก ที่ผ่านมาคุณชลดาก็เกือบจะทำแบบนั้น ว่าอะไรนะคะ ทำไมบอสเล็กชอบพูดพึมพำเหมือนรู้อยู่คนเดียว พรุ่งนี้เช้าฉันไปรับคุณนะ อโปเปลี่ยนเรื่องซึ่งหน้า เพราะไม่อยากให้คู่สนทนาของเธอถามถึงเรื่องที่ไม่อยากจะเอ่ยในตอนนี้ เพราะเธอยังไม่มั่นใจเต็มร้อยกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แบบที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน แต่ก็อยากจะค่อยๆทำให้มันชัดเจน และเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ไม่ปล่อยให้ความคลุมเครือสร้างปัญหาและความเข้าใจผิด ฉันโตแล้วค่ะ แค่ไปกลับที่ทำงานเอง เรื่องแค่นี้สบายมาก ไม่รบกวนบอสเล็กบ่อยๆหรอก คอนโดคุณชลดาเป็นทางผ่านอยู่แล้ว คิดจะโกหกเหรอคะ ฉันเคยไปบ้านบอสใหญ่มาแล้ว ถึงได้รู้ว่าอยู่คนละทางกันเลย ถ้าขับผ่านก็คือทางผ่าน พอเลยค่ะ ข้ออ้างของบอสเล็กฟังไม่ขึ้น พรุ่งนี้ที่ฉันต้องไปรับคุณชลดา ก็เพราะมีงานอีเวนท์ที่รีสอร์ท ฉันจะรับคุณไปที่นั่นเลย และคงต้องทำงานที่รีสอร์ททั้งวัน อ้าว แล้วบอสเล็กไม่บอกตั้งแต่แรก ถ้าเป็นเรื่องงานฉันก็โอเคค่ะ แล้วตอนแรกคุณคิดว่าเป็นเรื่องอะไรหรอ ใครจะไปบอกว่าเธอคิดเข้าข้างตัวเองเก่งมาก ให้หน้าแตกดังเพลงล่ะ ถ้าคุณอโปไม่เบรกเธอด้วยการเอาเรื่องงานมาพูดนะ มีหวังเธอคิดมโนไปไกลแล้วว่าตัวเองสำคัญกับอีกฝ่ายขนาดไหน ถึงขนาดที่เจ้านายอยากมารับส่งทุกวัน อยากมาทานข้าวหลังเลิกงานด้วยกันทุกเย็น หรือแม้กระทั่งหอบดอกไม้โปรดมาง้อให้คืนดี ดูยังไงก็เหมือนแฟนกันทุกการกระทำเลยนะ เพียงแต่เราสองคนไม่ใช่ เพราะเป็นแค่คนที่ไม่ชอบกัน กินดีกว่าค่ะ หิวจะแย่แล้ว ผู้บริหารคนเก่งจ้องมองชลดาที่เป็นฝ่ายเปลี่ยนเรื่องแทนในคราวนี้เมื่อถูกเธอถามกลับ และชิงให้ความสนใจกับอาหารตรงหน้าที่ทยอยยกมาเสิร์ฟจนครบตามเมนูที่สั่งไป ก่อนจะรีบตักเข้าปากและเคี้ยวตุ้ยๆอย่างดูมีความสุขกับเรื่องเล็กน้อยเสมอเวลาที่ได้กินของอร่อย เป็นไงคะ บอสเล็กพอกินได้ไหม ต้มแซ่บเผ็ดไปหรือเปล่า กินได้ รสชาติเผ็ดนิดหน่อยกำลังดี ร้านนี้ก็อร่อยค่ะ ฉันมาเจอโดยบังเอิญ แถวคอนโดของกินอร่อยเพียบ ไว้ฉันจะกินรสจัดให้ได้มากขึ้น คุณจะได้ไม่ต้องสั่งเผ็ดน้อยเวลาที่มาด้วยกัน ไม่เห็นบอสเล็กต้องฝืดเลยค่ะ คนเราชอบอะไรไม่เหมือนกันนี่คะ แต่ก็พบกันคนละครึ่งทางได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องปรับตัวตามความชอบของอีกคน หรือบังคับให้ใครอีกคนมาชอบเหมือนกันกับเรา ชลดาคิดว่าของแบบนี้มันคุยกันด้วยเหตุผลได้ แล้วก็หาจุดที่เป็นครึ่งทางที่ไม่ทำให้ฝ่ายไหนต้องฝืนตัวเอง หรือลำบากใจอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนที่คุณไม่ชอบร้านหรูใช่ไหม แต่ถ้าคราวหน้าบอสเล็กเลี้ยงร้านหรูฉันจะไปนะคะ ถือว่าคุณชลดารับปากแล้วนะ ค่ะ บอสเล็กเตรียมกระเป๋าแบรนด์ได้เลย ที่ห้องไม่มีแจกันสวยๆเลย อยู่ในแก้วน้ำไปก่อนนะ ถ้าอยู่ที่บ้านคุณแม่คงมีแจกันสวยๆให้เธอนำดอกทิวลิปไปประดับไว้ แต่ถ้าเป็นที่หัวหิน ชลดาก็จะหาวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยการย้ายดอกไม้โปรดของเธอลงไปในแก้วน้ำ และจัดวางไว้ตรงโต๊ะข้างหัวเตียงนอน เพื่อที่จะได้นอนมองไปเรื่อยๆ ก่อนจะหลับฝันดี เพราะคนให้ตั้งใจไปเลือกมาด้วยตัวเองขนาดนั้น เธอจะใจร้ายเอาไปโยนทิ้งได้ยังไงกัน สวัสดี คุณชลดา ชนะโป ชลดาเดินไปหยิบมือถือ หลังจากได้ยินเสียงข้อความแชทเด้งขึ้นมาสองข้อความ ก่อนที่เธอจะเปิดข้อความจากเพื่อนใหม่ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเมื่อตอนเย็น เพราะบอสเล็กบอกว่าเราสองคนทำงานด้วยกันมาครบเดือนแล้ว แต่ยังไม่มีช่องทางติดต่อเป็นการส่วนตัว เหมือนที่พี่พริมมีไลน์เธอ และมีไลน์คุณอโป พี่พริมก็เลยคอยเป็นคนกลางประสานงานให้โดยที่เราไม่ได้ติดต่อกันเอง ซึ่งเธอก็บอกคนเป็นเจ้านายไปแล้วว่าคุณอโปไม่เห็นจำเป็นต้องมาขอเบอร์เธอโดยตรงเลย ในเมื่อหาข้อมูลเอาเองจากประวัติที่เธอยื่นสมัครงานก็ได้ แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าทำแบบนั้นเหมือนไม่เคารพความเป็นส่วนตัวกัน ถึงได้มาขอเธอก่อน แล้วค่อยเพิ่มเพื่อนใหม่เข้ามาอย่างเป็นทางการ คุณอโปช่างเป็นคนที่ทำอะไรจริงจังมากๆกับทุกเรื่องในชีวิตเลย ทักทายเป็นทางการมากค่ะ บอสเล็กไม่มีสติกเกอร์น่ารักบ้างหรอคะ เจ้าของใบหน้าสวยหลุดหัวเราะชอบใจ หลังจากเห็นบอสเล็กทักเธอด้วยคำว่าสวัสดีอย่างเป็นทางการ ดีแค่ไหนแล้วที่ไม่บอกชื่อนามสกุลให้เสร็จสรรพ แบบนั้นเธอคงจะหัวเราะท้องแข็ง เพราะเอ็นดูเจ้านายแน่ มี ไม่นับสติกเกอร์ฟรีสิคะ แบบที่ซื้อมาเองมีไหม ไม่มี ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายเลย คนอย่างคุณอโปที่มีไลน์ไว้เพื่อเรื่องงานล้วนๆ จะมีเวลามาซื้อสติกเกอร์ลายน่ารักไว้ส่งหาใครกันล่ะ กับพี่พริมนี่ยิ่งแล้วใหญ่ พี่พริมเคยเปิดไลน์บอสเล็กให้เธออ่านตอนที่สั่งงานมายาวเป็นพืช แบบพิมพ์ทีเดียวเป็นพารากราฟ พอคิดแบบนั้น เธอก็อ่อนใจจนกดเข้าไปเลือกสติกเกอร์น่ารักสักลายที่คิดว่าเหมาะกับคุณอโป ก่อนจะกดส่งไปให้เป็นของขวัญให้เจ้านายกดโหลดไปใช้ คุณชลดาส่งอะไรมา ของขวัญตอบแทนทิวลิปจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน สติกเกอร์ตัวแรกถูกส่งมาจากคนที่เพิ่งโหลดของขวัญที่เธอส่งตรงไปให้ ก่อนที่ชลดาจะพิมพ์ตอบรับกลับไปอย่างแนะนำให้คนบ้างานสุดๆอย่างเจ้านายเธอทันสมัยบ้าง บอสเล็กเอาไว้ใช้นะคะ เวลาคุยกับใครจะได้ดูน่ารักขึ้น จะเก็บไว้ใช้กับคุณชลดาคนเดียว เออ บ้าบอ ไม่คุยด้วยแล้ว ต่อให้เลือกกดส่งสติกเกอร์รูปแมวน้อยถือหัวใจน่ารักน่ารักมาให้ ก็จะไม่มองว่าคุณนโปน่ารักเด็ดขาดเลย จะว่าไปตั้งแต่ทำงานมา น้องระดาเพิ่งเคยมาที่รีสอร์ทครั้งแรกใช่ไหม ค่ะ ที่นี่สวยมากอย่างที่พี่พริมเล่าให้ฟังเลย เพราะวันนี้เธอได้มาทำงานนอกสถานที่ที่รีสอร์ทของวาทินกรุ๊ป โดยที่คุณนโปไปรับเธอที่คอนโดในช่วงเช้า หลังจากนั้นผู้บริหารสาวคนเก่งที่มีประชุมกับฝ่ายต่างๆ ก็แยกตัวไปทำหน้าที่ และให้เธอกับพี่พริมช่วยดูแลอีเวนต์ไพรเวทของลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่จองพื้นที่ริมหาดไว้สำหรับงานเลี้ยงในช่วงเย็นวันนี้ มองจากมุมนี้ก็สวยแล้วนะ แต่มุมที่วิวดีที่สุดต้องแถวบ้านพักส่วนตัวของบอสเล็ก บอสเล็กมีบ้านพักส่วนตัวในรีสอร์ทด้วยเหรอคะ ใช่จ้ะ อยู่แยกส่วนพื้นที่เฉพาะ ไม่เปิดให้แขกจองเข้าพักด้วย ลูกสาวเจ้าของวาทินกรุ๊ปซะอย่าง อย่าว่าแต่บ้านพักตากอากาศส่วนตัวในรีสอร์ทเลย ต่อให้ซื้อพื้นที่มาขยายกิจการอีกสักกี่แห่ง เธอก็มั่นใจว่าระดับบอสเล็กและบอสใหญ่ของวาทินกรุ๊ปคงจัดการได้ไม่ยาก แต่คิดไปคิดมาตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาไปอิจฉาความรวยของคนที่ตั้งใจทำงานหรอกนะ เพราะถ้าเธออยากเก่งกว่านี้ก็คงต้องตั้งใจทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเช่นกัน พี่พริม เย็นนี้แขกเข้าร่วมงานทั้งหมด ยี่สิบห้า ท่านใช่ไหมคะ และดาจะได้ไปเช็คความถูกต้องกับแผนกครัวอีกที แจ้งตามรายชื่อเข้าพักในรีสอร์ทเลย อาจจะแจ้งให้เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้หน่อย ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวระดารีบกลับมาช่วยทางนี้ต่อ แต่พี่กลัวว่าวันนี้ฝนจะตกนะ ฟ้าดูครึ้มๆยังไงไม่รู้ นั่นสิคะ งานจัดกลางแจ้ง ถ้าฝนตกลงมาคงแย่ งั้นพี่ฝากระดาไปแจ้งห้องจัดเลี้ยงด้านในอาคารด้วยนะเผื่อฉุกละหุกต้องเปลี่ยนแผนจะได้ย้ายลูกค้าเข้าไปรับรองด้านใน ชลดารับคำสั่งก่อนจะไปจัดแจงตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาจากพี่พริม ความจริงเรื่องการจัดการต่างๆพี่พริมก็อยู่ในจุดที่สามารถตัดสินใจแทนบอสเล็กได้อย่างรู้ใจด้วยความที่ทำงานด้วยกันมาหลายปีก็เลยมีแผนสำรองต่างๆเตรียมไว้รับมือแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่พอนึกถึงคนเป็นเจ้านายขึ้นมาก็มีเรื่องที่ทำให้เธออดอมยิ้มไม่ได้หลังจากเมื่อเช้านี้บอสเล็กมารับเธอที่คอนโดและส่งข้อความพร้อมสติกเกอร์มาบอกว่าถึงแล้ว พอมีช่องทางติดต่อคุณโปก็จะดูขยันส่งมาหาแต่พอเจอตัวจริงของอีกฝ่ายคนเป็นเจ้านายกลับพูดไม่เก่งเหมือนในแชทและเอาแต่เงียบตลอดทางถ้าเธอชวนคุยอะไรก็ตอบแต่ถ้าไม่ชวนคุยก็เงียบจนเธออยากจะบอกให้เขาจอดรถแล้วมาพิมพ์คุยกันแทนดีไหม น้องลดาไม่ทันแล้วค่ะข้างนอกฝนตกหนักเลยท่าทางพายุจะเข้า พี่พิมพ์มีร่มไหมคะลดาลืมของข้างนอก ลืมอะไรคะเดี๋ยวฝนซาก่อนค่อยออกไปเอาดีกว่าลมแรงด้วย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลดารีบไปรีบมา พริมตะโกนเรียกผู้ช่วยของเธอที่รีบวิ่งฝ่าฝนออกไปยังทิศทางที่เธอเพิ่งวิ่งหนีเข้ามาหลบฝนภายในอาคารแต่ก็คงห้ามชลดาไว้ไม่ทันก่อนที่อีกฝ่ายคล้อยหลังไปได้แค่ครู่เดียวบอสเล็กก็มาปรากฏตัวที่นี่หลังสิ้นสุดการประชุมกับฝ่ายต่างๆภายในรีสอร์ท บอสเล็กข้างนอกฝนตกหนักมากค่ะอีเวนต์เย็นนี้คงต้องย้ายสถานที่ คุณพริมจัดการได้เลย บอสเล็กหาใครล่ะคะ ชลดาไม่ได้อยู่กับคุณพริมหรอ น้องลดาบอกว่าลืมของไว้ที่ด้านนอกค่ะเห็นบอกจะรีบวิ่งไปเอาแต่ก็ยังไม่กลับมาเลย บอสเล็กเดี๋ยวสิคะออกไปตอนนี้ฝนตกหนักนะคะ คนที่เป็นเลขาจ้องมองคุณโปที่วิ่งฝ่าฝนออกไปจากอาคารตามรอยชลดาไปติดๆแบบไม่กลัวเปียกหรือรอหาร่มสักคันก่อนในขณะที่เธอได้แต่ยืนมองตามหลังด้วยความห่วงใยเพราะรั้งใครไว้ไม่ทันสักคน เมื่อกี้ยังไม่เห็นตกหนักขนาดนี้เลย เจ้าของใบหน้าสวยเอ่ยท่ามกลางสายฝนหลังจากตอนแรกที่เธอคิดว่าแค่รีบวิ่งมาครู่เดียวจะไม่เปียกมากสักเท่าไหร่แต่ก็กลายเป็นว่าสายฝนดันกระหน่ำโปรยปลายซะจนเธอเปียกมาลอกมาแลกไปหมดแล้ว เรียกว่าชุ่มฉ่ำไปทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าและต้องกลับไปแบบน้ำหยดติ่งจากเสื้อผ้าแน่ ลืมอยู่นี่เอง ชลดาคว้ากระเป๋าสะพายข้างของเธอที่วางไว้บนเก้าอี้ที่สอดไว้พี่พริมเลยคงยังไม่ทันสังเกตเห็นและเอากลับเข้าไปในที่ร่มให้เธอที่ลืมไว้ ด้านในมีทั้งของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นและมือถือที่หากปล่อยให้เปียกฝนอาจจะพังจนต้องส่งซ่อมได้นั่นก็เท่ากับว่าเธอจะไม่มีอุปกรณ์สื่อสารกับใครชั่วคราวไปสักระยะและก็คงไม่ได้รับข้อความจากคนที่พิมพ์เก่งมากกว่าเวลาพูดต่อหน้าเธอ หนาวจะแย่ รีบกลับดีกว่า หลังจากได้ของสำคัญที่ทำให้ยอมวิ่งฝ่าฝนออกมา เอากลับไปแล้ว ชลดาก็ตั้งใจจะวิ่งย้อนกลับไปทางเดิม ถ้าไม่ติดว่าลมที่พัดแรงในตอนนี้มันรุนแรงเสียจนพัดเธอ แทบตัวปลิวยังไม่พอ ยังไปพัดเอาซุ้มดอกไม้ที่จัดไว้เป็นการต้อนรับแขก วี ไอ พี ในงานเลี้ยงเย็นวันนี้ ให้งนเงนพังคลืนลงมาใส่เธอแบบเต็มที่ เพราะมัวแต่ยืนตกใจจนรู้ตัวตอนนี้ก็คงก้าวถอยหลังหนีไม่ทันแล้ว ชลดา ระวัง เกือบไปแล้ว บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า บอสเล็ก เธอไม่รู้หรอกว่าคุณโปออกมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้หรอกว่าเข้ามาช่วยเธอทันเหมือนเป็นฮีโร่เลยได้ยังไงกัน แต่ที่รู้ๆ เธอรอดมาได้จากอุบัติเหตุที่ไม่อยากจะคิด ว่าถ้าหากซุ้มที่ถูกพัดล้มลงมาเฉียดจากเราสองคนไปแค่นิดเดียว มันล้มใส่เธอเต็มแรง ป่านนี้เธอคงเจ็บตัวและถูกหามส่งโรงพยาบาลแล้ว ตอบฉันสิ อย่ามัวแต่เงียบ ไม่เป็นไรค่ะ ชลดาตอบรับออกไปอย่างเลื่อนลอยและแผ่วเบา ท่ามกลางสถานการณ์ที่ต้องตะโกนพูดคุยกันแข่งกับเสียงเม็ดฝนที่กระเซ็นลงมาอย่างหนัก เหมือนสติเธอคงหลุดไป และยังไม่กลับเข้าที่เข้าทาง ตั้งแต่วินาทีที่ตกใจกับเหตุการณ์อันตรายตรงหน้า และตกใจมากกว่าที่อ้อมกอดของคุณโปที่รวบคว้าเธอไว้ทำให้เธอปลอดภัย ซึ่งเธอก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันทำให้แว่นสายตาของอีกฝ่ายร่วงลงพื้นไปแล้ว แต่คุณโปก็ดูจะไม่สนใจมากเท่ากับอาการของเธอ ซื่อบื้อหรือเปล่า ถึงได้วิ่งฝ่าออกมาตอนที่ฝนตกหนักขนาดนี้ ขอโทษค่ะ รีบเข้าไปข้างในเถอะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ดุคุณแล้ว เลิกขอโทษได้แล้ว อโปพยายามจ้องมองอีกฝ่ายผ่านสายฝนที่ตกหนัก จนทำให้เป็นอุปสรรคกับการมองเห็น รวมถึงแว่นสายตาที่ตกลงพื้น พังไปแล้วก็ยิ่งทำให้คนสายตาสั้นแบบเธอ มองเห็นได้ไม่ชัดเจน แต่เพราะเธอมองเห็นเสื้อชีฟองสีขาวที่ชลดาสวมใส่มาทำงานตั้งแต่เช้า และเห็นว่ามันเปียกชื้นซะจนแนบผิวกาย ถึงได้เสียสละถอดเสื้อสูทที่เปียกชื้นไม่ต่างกัน ไปคลุมไว้บนไหล่ ถึงจะไม่ช่วยให้อุ่นขึ้น แต่ก็คงทำให้สบายใจมากขึ้น คลุมเอาไว้ เสื้อคุณบางกว่า คุณชลดา ขออยู่แบบนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม แค่แป๊บเดียวค่ะ เจ้าของใบหน้าสวยมองคนเป็นเจ้านายที่ยืนนิ่ง เอามือสองข้างแนบข้างลำตัว เหมือนดูไปไม่เป็น และเกรงกับการกระทำที่แสนจู่โจมของเธอ ที่จู่ๆก็โดนเธอโผล่เข้าไปกอดกลางสายฝน แทนที่จะวิ่งหลบ เพราะกลัวเปียกปอน แต่เธอกลับอยากอยู่ตรงนี้ จนกว่าจะมั่นใจในความรู้สึกที่ไม่อยากยอมรับ ว่าตอนนี้หัวใจเธอกำลังเต้นแรง เพราะคนที่เธอไม่ชอบ มันแปลว่าเธอพลาดตกลงไปในหลุมที่ขุดเอาไว้เองแล้วสินะ